เจาะลึกโครงสร้างการนำเสนอธุรกิจของแบรนด์สุขภาพแบรนด์หนึ่งกันครับ ตั้งแต่เรื่องวิสัยทัศน์ ไปจนถึงโมเดลการสร้างรายได้ที่เขาว่ากันว่าน่าสนใจมากๆ นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด อยู่ที่ประโยคนี้เลย อยากให้คนไทย 1 ล้านคนมีสุขภาพที่ดี โอ้โห นี่คือการวางรากฐานทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งมากนะครับ มันไม่ใช่แค่การขายของแล้วล่ะ แต่มันกลายเป็นการเชิญชวนให้เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง แล้วภารกิจที่ว่าเนี่ยก็มาจากวิสัยทัศน์ผู้ก่อตั้งเขานะครับ คือเขามองว่า เฮ้ย ถ้าเราทำให้คนสุขภาพดีได้ มันก็น่าจะต่อยอดไปสู่การสร้างรายได้ที่มั่นคง ให้กับทุกบ้านได้ด้วยสิ ซึ่งแนวคิดนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกัน เอาล่ะ พอตั้งเป้าหมายไว้ซะยิ่งใหญ่แล้ว สเต็ปต่อไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือ จะทำยังไงให้คนเชื่อล่ะ คำตอบของเขาก็คือ โชว์ให้เห็นไปเลยว่าเขาคุมทุกอย่าง ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำหรือที่เขาเรียกกันว่าจากไร่สู่โรงงานนั่นเองครับ โห แล้วเขาลงรายละเอียดแบบสุดๆ เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ไร่เนี่ยต้องเป็นออร์แกนิกนะ แถมยังอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลตั้ง1,000 เมตร พอมาถึงขั้นตอนการสกัด ก็ใช้เครื่องสกัดเย็นแบบพิเศษสุดๆ ที่เขาบอกว่ามีแค่ 2 เครื่องในประเทศไทยเท่านั้น ยังไม่พอครับ ยังไปจับมือทำวิจัยกับมหาวิทยาลัยเบอร์ต้นๆ อย่างมหิดลจุฬาอีก ทั้งหมดเนี้ยก็เพื่อจะบอกว่าของของเขาเนี่ยเชี่ยวชาญจริง คุณภาพเหนือกว่าใครแน่นอน แล้วถ้าข้อมูลที่เล่ามายังไม่แน่นพอ เขาก็จัดเต็มเลยครับ ตราประทับมาเพียบ ใบรับรองมาตรฐานต่างๆ เนี่ยกางให้ดูเลย ไม่ว่าจะเป็นอย. ฮาลาลหรือมาตรฐานระดับโลกอย่าง GMP ISO HACCP คือมันเหมือนการประกาศดัง ๆ เลยว่า วางใจได้เลยครับ เราผ่านมาตรฐานสากลนะ โอเค พอปูเรื่องความน่าเชื่อถือมาซะแน่นปึกแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาเปิดตัวพระเอกของงานแล้วครับ นั่นก็คือน้ำมันอินคานั่นเอง ซึ่งเขาก็วางบทบาทมาเลยนะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนฮีโร่ที่มาช่วยแก้ปัญหาสุขภาพสารพัดอย่าง แล้ววิธีที่เขานำเสนอนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ คือแทนที่จะมานั่งไล่ว่าสรรพคุณมีอะไรบ้าง เขาเลือกที่จะเปรียบเทียบให้เห็นภาพไปเลย กับอะไรน่ะเหรอคะ กับน้ำมันปลาที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละ โอ้โห อันเนี้ยฉลาดมาก เพราะมันทำให้คนฟังคิดตามทันทีเลยว่า อ๋อ น้ำมันอินคาเนี่ย มันคือทางเลือกใหม่ที่ดีกว่า มาจากพืช ปลอดภัยกว่า แล้วก็ดูทันสมัยกว่าของเดิมๆที่มีในตลาด จากนั้นนะครับ ต่อยด้วยหมัดฮุกเลย คือการโชว์ตัวเลข 49.3% ตัวเลขเป๊ะๆแบบนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ คือมันไม่ได้บอกแค่ว่าดี แต่มันบอกว่าดีมาก เพราะมีโอเมก้า 3 เข้มข้นสูงปรี๊ดขนาดนี้เลยนะ พอมีตัวเลขมายืนยันแล้ว ที่นี่ก็ร่ายาวเลยครับ คุณประโยชน์แบบครอบจักรวาลมาเต็ม ตั้งแต่เรื่องหัวใจ สมอง กระดูก ข้อต่อ คือไล่มาตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ นี่คือการวางตำแหน่งสินค้าให้เป็นเหมือนอาหารเสริมแบบครบจบในขวดเดียวสำหรับทุกคนในบ้าน แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของการเล่าเรื่องทั้งหมดครับ ด้วยประโยคนี้เลย เราเปลี่ยนสินค้าให้เป็นโอกาส เปลี่ยนสินค้าให้เป็นรอยยิ้ม โห คำนี้มันเป็นเหมือนสะพานเลยนะครับ ที่พาเราข้ามฝั่งจากเรื่องของสุขภาพเพียวๆ ไปสู่เรื่องของโอกาสทางธุรกิจแบบเต็มตัว เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกหัวใจของโอกาสทางธุรกิจที่ว่ากันแล้วนะครับ ซึ่งก็คือโมเดลที่เขาเรียกว่าระบบสตาร์ แค่ชื่อก็ฟังดูดีแล้วใช่ไหมครับ คือเขาตั้งใจจะสื่อว่าแผนนี้มันง่าย มันมีสเต็ปชัดเจน ใครๆก็ทำตามได้ เหมือนเดินตามดาวไปสู่ความสำเร็จอะไรแบบนั้นเลย ทีนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดก็คือ แล้วไอ้ระบบที่ว่าเนี่ยมันสร้างรายได้ได้ยังไงล่ะ ซึ่งเนื้อหาหลังจากนี้ทั้งหมดก็ถูกออกแบบมาเพื่อตอบคำถามนี้แบบเคลียร์ๆเลยครับ คำตอบแรกที่เขาให้มาเลยก็คือ จุดเริ่มต้นต้องใช้เงินเท่าไหร่ เขาบอกว่าประมาณ 3,400 บาท ตัวเลขนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการทลายกำแพงในใจคนฟังเลยนะครับทำให้รู้สึกว่า เออ มันก็ไม่ได้เยอะนี่นา เป็นการลงทุนที่แบบพอไหว ความเสี่ยงไม่สูง แล้วหัวใจของระบบ Star เนี่ยนะ มันมีแค่ 3 สเต็ปง่ายๆ แค่นั้นเองครับ ที่สำคัญคือมันทำซ้ำได้ สเต็ปแรก เข้าร่วม ก็คือซื้อแพ็กเกจ สเต็ป 2 สร้างทีม ชวนคนอีก 3 คนมาทำเหมือนเรา และสเต็ป 3 ทำซ้ำ คือไปช่วยให้ 3 คนนั้นไปชวนคนต่ออีกคนละ 3 คน แค่นี้เลยครับ เป็นสูตรสำเร็จที่ดูง่ายมาก เหมือนกับว่าใครๆก็ก๊อปปี้ไปทำได้ และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เขาก็มีตารางคำนวณให้ดูเลยครับว่า เฮ้ย แค่ทำสเต็ปสร้างทีมได้นะ คือชวนคน 3 คนแรกได้สำเร็จ ก็จะเริ่มมีเงินกลับเข้ามาทันที ซึ่งพอรวมๆดูแล้วเนี่ย มันเกือบจะเท่ากับเงินที่ลงทุนไปตอนแรกเลย โอ้โห อันนี้เป็นอะไรที่สร้างแรงจูงใจได้ดีมากๆเลยครับ และนี่คือรางวัลใหญ่ คือเป้าหมายสูงสุดที่เขาเอามาโชว์ให้เราเห็น เป็นเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย ตัวเลข 15,000 บาทต่อวัน ครับ ใช่ครับต่อวัน ตัวเลขนี้แหละครับ คือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุด ที่จะบอกทุกคนว่าถ้าทำตามระบบนี้ไปเรื่อยๆ ขยายทีมไปเรื่อยๆ นะ รางวัลใหญ่ขนาดนี้รออยู่ข้างหน้า ทีนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ เป็นการสรุปรวบยอด หรือที่เรียกว่า the final pitch ที่จะมาขมวดทุกอย่าง แล้วก็ตอกย้ำให้ฟังอีกครั้งว่าทำไมต้องเป็นโอกาสนี้เท่านั้น เขาก็เลยมัดรวมทุกจุดขาย ทุกจุดเด่นมาไว้ในที่เดียวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น 1. ลงทุนน้อยนะ 2. บริษัทมั่นคงมาก เพราะมีโรงงานมีไร่เป็นของตัวเอง 3. ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องส่งของเอง 4. ทำงานออนไลน์จากบ้านก็ได้ 5. เพดานรายได้สูงมาก และ 6 ที่สำคัญคือ ธุรกิจนี้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานได้อีก คือทั้งหมดเนี้ยเขากำลังจะวาดภาพสุดท้ายให้เราเห็นว่า นี่คือโอกาสที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ เสี่ยงต่ำแต่ผลตอบแทนสูงปรี๊ด หลังจากที่เราแกะรอยโครงสร้างการนำเสนอทั้งหมดนี้มาด้วยกันแล้วนะครับ มันก็มีคำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามมากๆ เลยว่า เมื่อภารกิจเพื่อสุขภาพถูกผูกเข้ากับระบบเพื่อสร้างความมั่งคั่ง สิ่งที่กำลังถูกขายอยู่จริง ๆ ในท้ายที่สุดแล้ว มันคืออะไรกันแน่ ก็ฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับ